ครับสวัสดีครับอยู่กับเพจรถตัดหญ้าบายช่างอั้มนะครับ วันนี้ผมเอารถตัดหญ้านั่งขับ สี่คูณสี่ เครื่องยนต์ อาร์ ที หนึ่งห้าห้า นะครับ มาลากพ่วงพ่วงสี่ล้อนะครับตัวนี้สี่ล้อเรียง ถังน้ำขนาดพันลิตรนะครับใส่น้ำเต็มถังนะครับ ผมจะมาเทสระบบขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับ เราจะลากขึ้นเนินตรงนี้นะครับเราจะลากลงไปในนา ตัวนี้เป็นพื้นที่นานะครับ แล้วก็จะลากขึ้นเนินตรงนี้ดูนะครับ มาดูว่ามันลากไหวไหมนะครับ น้ำหนักหนึ่งตันนะครับด้านหลัง พ่วงเป็นสี่ล้อนะครับ สี่ล้อเรียง ระดับน้ำเต็มถังนะครับ พื้นที่ลาดเอียงตรงนี้ประมาณก็ชันอยู่นะครับ กะไม่ถูกเหมือนกันลองดูนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง <coughs> ติดตั้งปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้ลูกค้าส่งมา ทางร้านก็วางให้นะครับ พ่วงตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ อยากได้รับน้ำหนักได้เยอะๆนะครับลองดูครับ ตอนนี้ความเร็วเกียร์สองนะครับ มีหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปได้สบายนะครับน้ำหนักหนึ่งตัน ลากผลไม้ลากพืชผักได้หมดนะครับพวกตัวนี้ อันนี้ถังพันลิตรนะครับนน้ำเต็มถัง เดี๋ยวผมพาไป ดูตัวรถใกล้ๆกันนะครับ ออกตัวเกียร์สามนะครับ ลองดู ไปสบายครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัดหญ้าฉีดยาก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อระบบสายเข้ากับปั๊มนะครับอันนี้คือแค่ตัวรถกระถังเฉย ระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับปลายนิ้วผม พันลิตรอยู่นี่พันเศษๆนะครับ พันนิดๆ ปั๊มตัวนี้ขนาดสองนิ้วนะครับ หูลากเป็นแบบหูลากบอล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวตัวฉุด ตัวรถนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โอเคท่านใดสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามครับขอบคุณครับ